สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนเลยนะ ครูอาจารย์ณัฐริกาได้ด้วยเพียรนะคะสำหรับวิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพนะคะ รหัสวิชา 20001-2001 นะคะ ซึ่งในหน่วยเรียนที่ 6 เราจะเรียนเกี่ยวกับการประยุกต์โปรแกรมตารางงานนะคะ Microsoft Excel 2010 นะคะ มาดูสาระสำคัญนะคะ สาระสำคัญของหน่วยเรียนนี้นะคะ เราจะประยุกต์ใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel 2010 นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะทำงานได้หลากหลายนะคะ การใช้สูตรฟังก์ชันเพื่อให้เกิดความเข้าใจตั้งแต่พื้นฐาน ซึ่งก็มีความจำเป็นนะคะ ในการใช้เครื่องมือต่างๆคำสั่งต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดทักษะแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานกับงานด้านอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเภทของสูตรนะคะ การใช้สูตรแล้วก็ฟังก์ชันในโปรแกรม Microsoft Excel เนี่ยซึ่งก็จะมีพื้นฐาน แล้วก็สามารถแบ่งชนิดของสูตรแล้วก็ฟังก์ชันออกได้ทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ข้อที่1เนี่ยก็จะเป็นสูตรในการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายบวกก็คือเครื่องหมายบวกนะคะ ปกติเลยนะ ลบก็คือลบนะคะ คูณเราจะใช้แทนค่าด้วยเครื่องหมายดอกจันนะคะ ต่อมาหารเราจะใช้ slash เปอร์เซ็นต์ก็คือเปอร์เซ็นต์นะคะสามเหลี่ยมที่เราเห็นคือเครื่องหมายยกกำลังนะคะ ตรงนี้ให้ดูให้ดีตรงหารเนี่ยมันจะมี slash กับ backslash นะคะ ในที่นี้เราใช้ slash นะคะถ้า backslash มันก็จะกลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ใช้ให้ถูกด้วยนะคะ นี้เรามาดูนะคะ สูตรในการเปรียบเทียบนะคะฟังก์ชันต่างๆนะคะ เครื่องหมายที่ใช้ก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับมากกว่าน้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับหรือเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ ยกตัวอย่างเขาก็จะมีตัวอย่างสูตรให้ดูนะคะ ตัวอย่างของสูตรก็คือ เท่ากับ 40 เท่ากับ 30 ตรงนี้ผลลัพธ์คืออะไรคะ false คือผิดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรฟังก์ชันต่างๆใน Excel จะต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับเสมอนะคะ แล้วก็ตามด้วยสูตรแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแสดงผลลัพธ์ให้ดูนะคะว่า 40 เท่ากับ 30 เนี่ยมัน false ก็คือผิดนะคะ เพราะฉะนั้นที่ถูกต้องก็คือ 40 เท่ากับ 40 ตรงนี้เครื่องหมายมากกว่าเราจะรู้ได้ไงมากกว่ามากกว่าก็คือไปทางด้านขวามือ น้อยกว่าก็คือมาทางด้านซ้ายมือ นึกถึงเส้นคำนวณนะคะ มันจะมีเส้นคำนวณแล้วก็มีศูนย์อยู่ตรงกลาง ถ้าติดลบเนี่ยมันจะไปทางด้านซ้ายมือ ถ้ามากกว่าก็คือบวกขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปทางด้านขวามือนะคะ ต่อมาเครื่องหมายที่ใช้ในการเชื่อมนะคะ ข้อความนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายตัวแอนนะคะ ใช้ในการเชื่อมข้อความให้มันติดกันนะคะ มาดูข้อที่4นะสูตรในการอ้างอิงนะคะสูตรในการอ้างอิงมีอะไรบ้าง โคลอนนะคะโคลอนก็คือเหมือนจุด2จุดที่คั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง เซลล์2เซลล์นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะอันนี้โคลอนเนี่ยจะเป็นการบอกช่วงของข้อมูลที่อยู่ติดกันเท่ากับ sum วงเล็บเปิด B1 ถึงนะคะเราจะใช้คำว่าถึงนะคะก็คือโคลอนนี้แหละ B5 แล้วก็ปิดวงเล็บนะคะต่อมาการเว้นวรรคจะเป็นการเลือกเฉพาะข้อมูลที่ซ้ำกันนะคะสมมุติว่าเรามีข้อมูลอยู่นะคะ2ชุดเนาะก็จะมีเท่ากับ sum วงเล็บเปิด B1 ถึง D1 นะคะแล้วก็เว้นวรรคข้อมูลที่มันอยู่ ลักษณะซ้ำกันเนี่ยก็จะมี D1 ไปจนถึง E5 ตรงนี้นะคะ ข้อมูลที่เราใช้นะคะอีกอันนึงก็คือเครื่องหมายคอมมานะคะเครื่องหมายคอมมาเนี่ยจะใช้นะคะเว้น ในช่วงของเซลล์ที่ไม่อยู่ติดกันยกตัวอย่างเช่นเท่ากับ sum วงเล็บเปิด C1 ถึง C5 คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาก็คือถ้าเป็นเซลล์ที่ไม่อยู่ติดกันนะคะก็จะไป ดูอีกเซลล์หนึ่งก็คือ D อ้างอิงเซลล์ไปที่ D ถึง D8 นะคะยกตัวอย่างแบบนี้ ลำดับของข้อมูลในการใช้สูตรนะคะเขาก็มีลำดับขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะเครื่องหมายขีดแดดนะคะก็คือแสดงถึงลบนะคะเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เลขยกกำลังเครื่องหมายคูณเครื่องหมายหาร นะคะรวมไปถึงบวกลบ ตัว and ก็คือตัวเชื่อมนะคะเท่ากับน้อยกว่าน้อยกว่าหรือไม่เท่ากับนะน้อยกว่า ต่อไปเครื่องหมายมากกว่ามากกว่าเท่ากับหรือเครื่องหมายไม่เท่ากับตรงนี้ก็จะเป็นการเรียงลำดับนะคะซึ่งสมมติว่าเราต้องการที่จะคำนวณหลายเครื่องหมายหลายฟังก์ชันนะคะเราก็ต้องเรียงลำดับให้ มันถูกต้องด้วยหมายเหตุนะคะก็คือในกรณีที่สูตรเครื่องหมายมากกว่า1เห็นไหมคะมากกว่า1นะคะการคำนวณเนี่ยต้องอาศัยการเรียงลำดับของการคำนวณให้ถูกต้องดังต่อไปนี้นะคะ exponential นะคะเครื่องหมายคูณและก็เครื่องหมายหารการบวกการลบนะคะรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยต้องมีการเรียงลำดับใส่เครื่องหมายวงเล็บครอบไว้ในส่วนของการคำนวณก่อนเช่นยกตัวอย่างนะคะถ้าเราจะเอา2คูณ2บวกด้วย2ลบ2คำตอบก็คือ4แต่เราจะต้องคั่นด้วยอะไรคะวงเล็บใช่ไหมคะต้องมีวงเล็บมาช่วยนะคะถึงจะถูกต้อง ทีนี้เรามาดู วิธีการป้อนข้อมูลนะคะในหน่วยเรียนที่แล้วเราเรียนไปแล้วแหละนะคะเกี่ยวกับการป้อนข้อมูลซึ่งเรานะคะถ้าเราจะใส่สูตรหรือฟังก์ชันต่างๆเนี่ยในคอมพิวเตอร์โปรแกรม Excel จะรู้ทันทีก็ต่อเมื่อเราใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะเครื่องหมายเท่ากับนำหน้าเสมอยกตัวอย่างสูตรตรงนี้นะคะก็คือเท่ากับ2คูณ5นะคะผลลัพธ์ก็คือ10นะคะขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับเสมอ2เท่ากับ25ลบ5เห็นไหมคะตรงนี้นะคะเป็นสูตรแล้วก็ฟังก์ชันนะคะก็อ้างอิงเซลล์ให้ถูกต้องแล้วก็ใส่เครื่องหมายนะคะต่อมาการคำนวณโดยใช้สูตรนะคะการคำนวณโดยใช้สูตรในโปรแกรม Excel นะคะ 2010 มีดังนี้นะคะเห็นไหมคะ1นะคะเราพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ2อ้างอิงเซลล์อ้างอิงเซลล์หมายถึงว่ายกตัวอย่างในคอลัมน์นี้นะคะก็คือ C3 C3 เท่ากับ B3 คูณ C3 อันนี้คือการอ้างอิงเซลล์นะคะ B3 คืออะไร B3 คือคอลัมน์ B แถวที่3คูณด้วย C3 ก็คือคอลัมน์ C แถวที่3นะคะนั่นหมายถึงว่าเอา50มาคูณกับ200นะคะแล้วก็จะได้ผลลัพธ์กด Enter นะคะลำดับที่1ให้เราพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะคะต่อมา2อ้างอิงเซลล์3พิมพ์เครื่องหมายนะคะแล้วก็ใส่อ้างอิงเซลล์อีกทีหนึ่งนะคะการคำนวณโดยใช้สูตรหรือฟังก์ชันนะคะเมื่อกี้ยกตัวอย่างให้ดูแล้วเราสามารถคำนวณไปทางด้านขวามือก็ได้หรือคำนวณลงมาด้านล่างก็ได้ตัวอย่างนะคะ50บวก100นะคะสูตรที่ได้ก็คือเท่ากับ B3 บวก B4 ต่อมาประเภทของฟังก์ชันนะคะฟังก์ชันเนี่ยที่เราใช้บ่อยที่สุดก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ตรรกะคณิตศาสตร์นะคะรวมไปถึงเกี่ยวกับวันที่เวลาการเงินตัวอักษรสถิติแล้วก็การค้นหาข้อมูลนะคะแล้วก็เกี่ยวกับด้านวิศวกรรมแล้วก็การจัดการฐานข้อมูลฟังก์ชันที่เราใช้บ่อยที่สุดนะคะในโปรแกรม Microsoft Excel เราก็จะเห็นว่ามันจะมีฟังก์ชัน sum ซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับการรวมนะคะหาผลรวมของข้อมูลนะคะตัวอย่างเช่นนะคะเท่ากับ sum A1 ถึง A10 ก็คือเราจะคำนวณนะคะหาผลรวมตั้งแต่คอลัมน์ A แถวที่ 1 ไปจนถึงคอลัมน์ A แถวที่ 10 นะคะรวมนะคะ2 sum if ก็คือการหาผลรวมแบบมีเงื่อนไขนะคะยกตัวอย่างเช่นเท่ากับ sum if วงเล็บเปิด B1 ถึง B12 นะคะคอมมาก็คือขั้นนะคะช่วงเซลล์ที่ไม่อยู่ติดกันนะคะให้แสดงผลพนักงานบัญชีแล้วก็ขั้นด้วยการหาข้อมูลอีกนะคะ C1 ถึง C12 ข้อที่ 4 นะคะการคำนวณหาค่าสูงสุดนะคะรูปแบบก็คือเท่ากับ MAX นะคะแล้วก็เปิดวงเล็บ B3 ถึง B12 ตรงนี้จะเป็นการคำนวณหาค่าสูงสุดนะคะในเซลล์ B3 ไปจนถึงเซลล์ B12 ต่อมาหัวข้อที่ 5 average average คือการหาค่าเฉลี่ยนะคะค่าเฉลี่ยก็คือเอาจำนวนทั้งหมดมาบวกกันแล้วหาร2นะคะ มาดูนะคะค่าเฉลี่ยหาได้ยังไงเท่ากับ average นะคะ วงเล็บเปิด F1 ถึง F8 นะคอลัมน์ F แถวที่ 1 ไปจนถึงคอลัมน์ F แถวที่ 8 นะคะแล้วก็หาค่าเฉลี่ยตรงนี้ ส่วนฟังก์ชันของการนับก็คือเขาก็คือการนับในที่นี้จะนับเฉพาะตัวเลขนะคะก็คือ COUNT นะคะรูปแบบก็คือเท่ากับเขานะคะวงเล็บเปิด C2 ถึง C10 ตรงนี้เราจะนะคะนับจำนวนผู้เรียนที่มีคะแนนว่ามีกี่คนนะคะ จะไม่นับนักเรียนที่ติดขสหรือมศนะคะอ้างอิงเซลล์ไปก็คือ C2 ถึง C10 ฟังก์ชันต่อมาก็ยังอยู่ในฟังก์ชันของเขาอยู่นะคะเขาในที่นี้เราจะนับตัวเลขปนกับตัวอักษรเราจะใช้เขาแล้วก็ตามด้วยตัว A ก็คือเขาต้านะคะเท่ากับเขานะคะต้านะคะหรือเขาที่มีตัว A นะคะตรงนี้ เปิดวงเล็บนะคะ C2 ถึง C10 ก็คือให้คำนวณนะคะให้นับจำนวนนักเรียนนะคะที่มีคะแนนว่ามีกี่คนนะคะ แล้วก็คนที่ติดขสหรือมศเนี่ยแล้วก็อ้างอิงเซลล์ไปที่ C2 ถึง C10 นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะเขาก็จะมีอีกนะคะก็คือเขาที่เป็นเงื่อนไขนะคะนับจำนวนที่เป็นเงื่อนไข ถ้าเกิด ถ้ามัน ใช้สูตรหรือฟังก์ชันไม่ถูกต้องนะคะผลลัพธ์มันก็จะออกมาเป็นศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะคำนวณอ้างอิงเซลล์ให้ถูกแล้วก็ใช้ฟังก์ชันใช้สูตรให้ถูกต้องด้วยเท่ากับเขา if นะคะวงเล็บเปิด d2 ถึง d10 คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาเครื่องหมายคำพูดนะคะ ข้างในเครื่องหมายคำพูดก็จะมีคำว่าผ่านแสดงว่าเราจะนับเฉพาะผู้เรียนที่สอบผ่านนะคะในเซลล์ D2 ถึง D10 เท่านั้น ต่อมา if นะคะ if ก็คือการหาค่าความจริงเงื่อนไขนะคะเงื่อนไขที่ 1 เป็นจริงไหมถ้าไม่เป็นจริงก็ให้ดูเงื่อนไขต่อไปถ้าเงื่อนไขที่ 1 ไม่เป็นจริงดูเงื่อนไขต่อไปที่ 2 3 4 แล้วแต่นะคะว่าเราจะกำหนดกี่เงื่อนไขเราเปิดกี่วงเล็บให้เราปิดให้ครบทุกวงเล็บนะคะวิธีดูง่ายๆว่าเราปิดครบหรือยังนะคะปิดไปเรื่อยๆจนกว่าวงเล็บสุดท้ายจะเป็นสีดำแสดงว่าเราปิดครบทุกวงเล็บนะคะเงื่อนไขตรงนี้ตัวอย่างก็คือนะคะเท่ากับ if นะคะ If นะคะ เปิดวงเล็บไว้ B2 ถึง มากกว่าหรือเท่ากับ 60 เนี่ยให้แสดงว่าผ่านนะคะ แต่ถ้าน้อยกว่า 60 เนี่ยให้แสดงว่าไม่ผ่านนะคะ ตรงนี้ผลลัพธ์ก็จะออกมานะคะ สูตรฟังก์ชันเกี่ยวกับวันที่แล้วก็เวลานะคะ เท่ากับ now now วงเล็บเปิดวงเล็บปิดกด enter ก็จะได้ผลลัพธ์ที่เป็นวันที่แล้วก็เวลาที่เป็นปัจจุบันนะคะ เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับนะคะวันปัจจุบันเมื่อกี้เป็นวันที่กับเวลานะคะ อันนี้วันปัจจุบันก็คือเท่ากับนะคะ today วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะคะ ก็จะแสดงวันที่วันเดือนปีปัจจุบันนะคะ
ฟังก์ชันต่อมานะคะ VLOOKUP
ใช้เกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลนะ การค้นหาข้อมูลนะคะในกลุ่มเซลล์หรือในตารางขึ้นอยู่กับเรานะคะ การอ้างอิงเซลล์ ทีนี้เรามาดูการอ้างอิงเซลล์มี 2 รูปแบบนะคะคือการอ้างอิงเซลล์แบบสัมพัทธ์ กับแบบสมบูรณ์ สัมพัทธ์นี่ก็คืออ้างอิงเซลล์แบบอัตโนมัตินะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเขาคำนวณหาข้อมูลผลลัพธ์นะคะเท่ากับ B3 คูณ C3 นะคะพอเราคัดลอกสูตรแล้วเนี่ย ขออภัยนะ ใส่สูตรที่ช่อง D3 นะคะพอเราคำนวณเท่ากับ B2 คูณ C2 นะคะ หลังจากที่เราคัดลอกสูตรแล้วมันก็จะรันอัตโนมัติก็คือก็จะคำนวณเซลล์ต่อไปนะคะก็จะเป็น B3 คูณ C3 นะคะแถวต่อมาก็จะเป็น B4 คูณ C4 อันนี้เป็นการอ้างอิงเซลล์แบบสัมพัทธ์ก็คือแบบอัตโนมัตินะคะแถวแนวตั้งแนวนอนคอลัมน์นะคะก็จะถูกคำนวณไปเรื่อยๆต่อมาการอ้างอิงเซลล์อีกแบบหนึ่งก็คือแบบสมบูรณ์นะคะสมบูรณ์ก็คือค่าคงที่นะคะ เครื่องหมายตัว S ดอลลาร์นะคะจะแสดงการคำนวณหาค่าคงที่นะคะในที่นี้เราสามารถกด F4 ที่แป้นคีย์บอร์ดได้นะคะเป็นการอ้างอิงเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเป็นหลักนะคะซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มเซลล์ก็ได้นะคะเฉพาะ ที่เราจะคำนวณเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราใส่เครื่องหมายตัว S ดอลลาร์ตัวนี้จะเป็นการกำหนดนะคะโดยการใส่เนี่ยนะคะเราสามารถพิมพ์หรือกด F4 ที่แป้นคีย์บอร์ดก็ได้นะคะ เวลาที่เราใส่ปั๊บเนี่ยตัวอักษรนะคะก็จะไปกำกับอยู่หน้าคอลัมน์หรือแถวที่เราอ้างอิงเซลล์นะคะแบบสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าเราจะย้ายการทำงานไปอยู่เซลล์ไหนก็แล้วแต่นะคะตรงนี้ก็จะตามไปด้วยนะคะเช่น ยกตัวอย่างเขาก็ยกตัวอย่างให้ดูว่า เซลล์ D2 นะคะเราจะใส่สูตรก็คือเท่ากับ B2 คูณด้วย C2 หลังจากที่เรากดปุ่มฟังก์ชัน F4 ที่แป้นคีย์บอร์ดเสร็จแล้วมันจะเป็นการตรึงข้อมูลที่เซลล์ C2 จากนั้นเมื่อเราคัดลอกสูตรนะ เซลล์ B2 เนี่ยก็จะเปลี่ยนนะคะเป็น B3 และ B4 นะคะส่วน C2 เนี่ยก็จะเป็นค่าคงที่เหมือนเดิมจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะหลังจากที่เราคัดลอกสูตรมันจะต่างกับเมื่อสักครู่นี้นะคะเมื่อสักครู่นี้จะเป็นการรันแบบอัตโนมัติอันนี้จะเป็นการกำหนดค่าคงที่นะคะ การอ้างอิงเซลล์นะคะหมายเหตุเขาก็ยกตัวอย่างให้ดูสมมุติว่าเรากด F4 จำนวน1ครั้งนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเท่ากับ C2 แล้วก็ตามด้วย 8 ดอลลาร์ข้างหน้าแบบนี้ถ้าเรากด2ครั้งก็จะมีเฉพาะขึ้นเฉพาะหน้าแถวนะคะหน้าแถวนะคะ ถ้าเรากด3ครั้งก็จะขึ้นเฉพาะหน้าคอลัมน์นะคะ1ครั้งเนี่ยมันจะขึ้นหน้าแถวหน้าคอลัมน์นะคะแต่ถ้าเรากด4ครั้งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเท่ากับ C2 ก็คือมันจะกลับไปสู่สภาพเดิม การคำนวณฟังก์ชันนะคะเราสามารถกำหนดฟังก์ชันด้วยตัวเองการใส่สูตรหรือฟังก์ชันลงไปในเซลล์ด้วยตัวเองนะคะเราสามารถทำได้ดังนี้คลิกที่เซลล์ที่ต้องการจะใส่สูตรแล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับจำไว้เสมอนะคะการใส่สูตรหรือฟังก์ชันในโปรแกรม Microsoft Excel เนี่ยจะขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับเสมอคอมพิวเตอร์จะรู้ทันทีว่าจะมีการกระทำการบางอย่างเกิดขึ้นกับการคำนวณหรือใส่สูตรและฟังก์ชันในเซลล์นี้นะจากนั้นตามด้วยฟังก์ชันที่ต้องการเช่นเท่ากับ sum sum ก็คือการหาผลรวมแล้วก็เลือกช่วงของเซลล์ที่จะนำมาคำนวณในที่นี้นะคะการคัดลอกสูตรนะคะเราสามารถคัดลอกได้ทั้งแนว ตั้งและก็แนวนอนนะคะพอเราพิมพ์สูตรที่ได้ก็คือเท่ากับ sum ห้ามเว้นวรรคเด็ดขาดนะคะ เท่ากับ sum เปิดวงเล็บนะคะ D2 ถึง D6 นะคะตรงนี้ที่เซลล์ D7 นะคะผลลัพธ์ ก็จะออกมาก็คือค่าที่เราหาการเขียนฟังก์ชันโดยใช้แท็บ Formula สูตรนะคะซึ่งเราสามารถใช้คำสั่ง นะตรงนี้แท็บ Formula สูตรก็คือแท็บ fx นะคะเราสามารถใช้สูตรหรือฟังก์ชันหรือสามารถกดที่ Shift F3 จะปรากฏ Dialog Box แล้วเราก็ใส่สูตรใส่ฟังก์ชันได้เลยหากนะคะยังมีการคำนวณอีกนะคะมันก็จะขึ้นช่องถัดไปให้เราพิมพ์สูตรหรือฟังก์ชันและเราก็กดโอเคได้เลย
ข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นนะคะในขณะที่เราพิมพ์สูตรหรือฟังก์ชันมีดังนี้นะคะถ้าเป็นเหมือนลักษณะแฮชแท็กนะคะหรือ sharp นะคะติดกันเยอะๆแบบนี้แสดงว่าตัวเลขที่เราพิมพ์ไปในเซลล์นะคะหรือผลจากการที่เราใส่สูตรในการคำนวณเนี่ยมันยาวเกินไปนะคะทำให้คอลัมน์ไม่เพียงพอนะคะวิธีแก้ไขก็คือดับเบิลคลิกที่หัวคอลัมน์หรือไม่ก็ดึงยืดขยายคอลัมน์ออกแค่นั้นเองนะคะต่อมา hashtag div/0 ตรงนี้เกิดจากข้อผิดพลาดนะคะที่เกิดจากการหารนะคะแล้วก็มีค่าเป็น0เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะมีเซลล์ที่มันว่างอยู่นะคะหรือ argument นะคะของฟังก์ชันไม่ถูกต้อง มานะคะ hashtag หรือ sharp ตามด้วย value ก็คือเกิดจากการที่นะคะ argument ผิดประเภทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันนะคะถ้าเกิดเราใส่ข้อความหรือตัวเลขเนี่ยมันผิดนะคะ มันก็จะแสดงค่าว่า value ก็คือค่าไม่ถูกต้องนะคะ hashtag หรือ sharp ตามด้วย name มีเครื่องหมาย question mark ก็แสดงว่าเกิดจากข้อผิดพลาดที่เราอ้างอิงเซลล์ไปผิดนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยสะกดไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็เลยแสดงค่าออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ hashtag นะคะหรือ sharp n ทับ a นะคะ เกิดจากข้อผิดพลาดของ argument นะคะ ให้ฟังก์ชันไม่ครบนะคะ หรือการใช้ค่าของ argument ไม่ถูกต้องกับฟังก์ชันดังกล่าวนะคะก็เลยอ้างอิงเซลล์แบบนี้นะคะ ต่อมา hashtag หรือ sharp ตามด้วย ref แล้วก็เครื่องหมายตกใจตรงนี้เกิดจากการอ้างอิงเซลล์ในสูตรนะคะ ถูกลบออกไปแล้วนะคะ หรือถูกข้อความอื่นจากเซลล์อื่นเนี่ยทับแทนที่อยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยอ้างอิงเซลล์ออกมาในลักษณะรูปแบบแบบนี้ อีกหัวข้อหนึ่งนะคะ hashtag ตามด้วย num นะคะ ก็คือการกำหนดค่าของ argument ผิดพลาดผิดประเภทนะคะ ตรงนี้ก็จะเกิดจากการกำหนดค่าของตัวเลขด้วยนะคะ รวมไปถึงชนิดของข้อมูลอื่นๆนะคะ ผลของสูตรในการคำนวณค่าตัวเลขมากน้อยหรือเกินไปนะคะ อีกอันนึงนะคะ hashtag ตามด้วย null นะคะ เกิดจากการกำหนดค่านะคะเซลล์ผิดพลาดนะคะ ก็เลยแสดงผลออกมาแบบนี้ค่ะ หน่วยที่ 6 นะคะ การประยุกต์ใช้โปรแกรมตารางงาน Microsoft Excel 2010 นะคะ ครูหวังว่านักศึกษานะคงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วสามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้นะคะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ